ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ซึ่งตรงกับแรมหกค่ำเดือนแปดปีมะโรง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้เราจะมาพูดถึง ดวงรายวันกันว่าเป็นอย่างไร ในแต่ละวันนี้ การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณท่านก็กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรืออาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูชัยก่อนว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเรา ในช่วงนี้เราจะทำอะไรก็จะเกิดมรรคเกิดผลถ้าหากว่า ท่านใดออกจากบ้านไปในเวลาที่เรียกว่าไม่ดี ก็จะเป็นอัปมงคลก็ถือว่าวันนั้นท่านจะทำอะไร ก็จะติดติดขัดขัดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากบ้าน เราก็ควรจะรู้ไว้บ้าง ว่าควรจะทำอย่างไรก่อนก่อนที่เราจะออกจากเคหสถานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดวงชะตาของเรานั้นประสบกับความสำเร็จและ ประสบกับโชคลาภที่ดีในแต่ละวัน วันนี้เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์กันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าท่านจะออกจากบ้าน ก็ให้ท่านมาล้างหน้าแปรงควันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสำหรับสีที่ดีเป็นมงคลกับตัวของท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนากับตัวของท่าน ในวันนี้ เรามาดูในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ การงานของท่านถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการ ที่เรียกว่าผิดใจกันได้หรือว่าบางทีบางครั้งอาจจะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะคนนั้นคิดอย่างนี้คนนี้คิดอย่างนั้นอาจจะไม่ตรงกันจะทำให้มีการขัดแย้งหรือว่าไม่พอใจกันได้ก็ขอให้ท่าน ทำงานด้วยความที่เรียกว่าใจเย็นๆอย่ามีการถกเถียงอะไรกัน เพราะฉะนั้นงานของท่านก็จะได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในเรื่องของการเงินในวันนี้ การเงินในช่วงเช้าเช้าท่านจะมีรายรับอยู่บ้าง แต่พอถึงตอนบ่ายๆหรือว่าตอนช่วงเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่ในช่วงของวันนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องการจ่ายในวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารายรับท่านก็มีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรัก ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรเขาก็ตามอกตามใจเราจะทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษาหารือกับตัวเราได้ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภกับตัวของท่าน ในวันนี้สำหรับสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนากับตัวของท่านในวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้การงานของท่านนั้นก็รู้สึกว่า จะราบรื่นดีจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่บ่อยครั้ง มีทั้งงานงานใหญ่งานเล็กอันนี้ท่านก็ ไม่เคยตกใจเพราะว่าท่านทำได้อยู่แล้วท่านยิ่งมีงานท่านก็ยิ่งมีเงินในช่วงนี้ งานคือเงินเงินคืองานบันดาลให้ท่านมีความสุข วันนี้ท่านจะมีรายรับอีกตาหากในช่วงของตอนบ่ายๆจะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่าน บางท่านที่ขอหยิบขอยืมท่านไป เขาก็จะเอามาคืนท่านในวันนี้ในช่วงของตอนเย็นๆหรือว่าตอนมืด อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักก็รู้สึกว่าจะบ่นจู้จี้กับเราหน่อยในช่วงของวันนี้ จะทำอะไรต่ออะไรในช่วงนี้ก็อาจจะต้องปรึกษาเขาแต่เขาก็อาจจะขี้งอนขี้บ่นจู้จี้จึงทำให้เรานั้นต้องหนักอกหนักใจคิดมากแต่ก็ไม่เป็นไรขอให้ท่านทำใจเย็นๆเข้าไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ในเรื่อง ตอนเช้าถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านให้ท่านล้างหน้าแปรงฟันหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นทิศที่มีอำนาจและมีวาสนากับตัวของท่าน สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ถ้าหากว่ามีสีเหลืองติดตัวอยู่บ้างจะเป็นสิริมงคลกับตัวของท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวอันนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการผิดพลาดได้ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆและทบทวนกับผลงานที่ท่านจะทำนั้นให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะลงมือทำลงไป สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้ในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านท่านอาจจะได้จับเงินก้อนอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่านไปเจอคนรักใหม่ๆสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดก็จะมีความสุขดีจะพูดจาอะไรก็ให้ท่าน ระมัดระวังคำพูดคำจาเพราะว่าเป็นรักแรกเริ่มต้นอาจจะมีการหวาดระแวงได้แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าท่านโชคดีในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้างถ้าหากว่าท่านตื่นนอน ตอนเช้าจะล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลกับตัวของท่าน และสำหรับสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีควันบุหรี่สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ในเรื่องการงานการงานของท่านในวันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการพลาดพลั้งหรือว่าผิดได้ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดอีกต่างหากแต่หากว่าเราทำงานอยู่ตามบริษัทหรือว่าตามโรงงานต่างๆอันนี้ท่านระวังอาจจะมีคนคอยจับผิดท่านอยู่ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าพอมีพอใช้ในช่วงของวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาเสริมอยู่เรื่อยๆเรื่องเงินเรื่องทองวันนี้ท่านก็ไม่ขาดแคลนท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในช่วงของตอนกลางวันวันนี้ สำหรับคนรักในวันนี้ก็ต้องเอาอกเอาใจเขาหน่อยบางทีบางครั้งเขาอาจจะชวนเราไปนอกบ้านหรือว่าออกไปนอกสถานที่บางทีบางครั้งเขาไปเจอเจออะไรเขาก็อยากจะได้อันนี้เราก็ต้องตามใจเขาหน่อยจะเป็นการดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน สำหรับท่านตื่นนอนตอนเช้าอาจจะต้องล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านสำหรับสีอีกต่างหากสีนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนการงานของท่านในวันนี้งานทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นดีท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยเอาอกเอาใจให้การสนับสนุนท่าน ผลงานของท่านนั้นออกมาจะดีจะ มีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้อาจจะต้องมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินทองท่านในช่วงของตอนเย็นๆให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะต้องมีคนมาแน่ๆเลยมาขอหยิบขอยืมเงินท่านก็ไม่เป็นไรก็ขอให้ท่านทำใจเขาไว้ก็แล้วกัน สำหรับในเรื่องของคนรักคนรักก็ดีวันนี้ก็เอาอกเอาใจดีเป็นที่ปรึกษากับตัวเราจะทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นอยู่เสมอ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านและสำหรับสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีเสน่ห์จะไปทางเหนือทางใต้ก็มีคนสนใจ ทักถามอยู่เสมอในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้การงานของท่านนั้นก็ดีราบรื่นดีจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านให้ท่านได้ทำอีกอีกมากมายก็รู้สึกว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานสักหน่อยในวันนี้สำหรับคู่ครองคนรักวันนี้ก็จะมีการแง่งอนนิดๆหน่อยๆจะพูดจะจาอะไรก็คอยระแวงหรือว่าคอยจับผิดเราเพราะฉะนั้นเราจะพูดอะไร ก็ต้องระวังกันเข้าไว้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่าน สำหรับสีสีที่เป็นมงคลจะทำให้ท่านนั้นฉูดฉาดและมีความสง่าผ่าเผยนั่นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในเรื่องการงานการงานก็รู้สึกว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยกับงานที่เข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้จะมีงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบามีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรถ้างานเยอะท่านก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกต่างหากในเรื่องของการเงินในวันนี้ ในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของตอนเย็นๆก็ถือว่าจ่ายไม่มากเท่าไรแต่ท่านก็ต้องจ่ายอยู่ดีเพราะว่าในช่วงนี้ท่านมีรายรับท่านก็ต้องมีรายจ่ายเหมือนกับเป็นเงาตามตัวในเรื่องของคนรักก็เอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็ให้ความสนับสนุนเป็นตัวของตัวอยู่เสมอจะทำอะไรก็ดีมีโชคมีลาภในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้สำหรับสี สีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีดำ จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านจะทำอะไรก็จะมีความสง่าจะมีเสน่ห์อีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านทำอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ก็ให้ท่านระวังเขาไว้บ้างอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆกับตัวของท่านได้ ในเรื่องของการเงินการเงินในช่วงเช้าท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่พอถึงตอนช่วงเย็นๆจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านอาจจะได้จับเงินก้อนอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักก็ถือว่าตามอกตามใจเอาใจดีให้กำลังใจเราจะทำอะไรก็ให้ความสนับสนุนกับตัวเราในครั้งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้ติดตามรับฟังดวงประจำวันของเรามาจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา จะนึกเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคาในบ่อทรายท่านจะนึกคิดอะไรก็ให้ได้ดังใจที่ท่านปรารถนาเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดี